และตอนนี้เราก็อยู่ที่ปราสาท สยองขวัญแห่งหนึ่ง และเราเราอยู่บนรูปปั้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในบ้านแห่งนี้
ใช่แล้วศักดิ์สิทธิ์มากเลยจะต่อกันสามคน
ศักดิ์สิทธิ์แม่งขึ้นมาอยู่บนหัวเลย
<laughs> ลบหลู่ลบเหลี่ยมแล้วกูลบเหลี่ยม
หัวมึงหนักอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
เอ้า
เฮ้ยโอ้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 
เฮ้ย มึงลอยได้เหรอ
เทคนิคใหม่ต่อตัว <laughs> ลอยได้เลยวะ
เฮ้ย แล้วเราเล่นอะไรก่อนวะวันเนี้ย
เดินตาม อันนี้เรามาอยู่กับเกม before truth เป็นเกมแบบว่าเขาบอกว่าเราต้องหาแบบคนหายตัวที่ลึกลับไปนะเราจะเป็นนักสืบรับบทเป็นนักสืบเพื่อหาคนที่หายตัวไปเออใช่แล้ว
เฮ้ย เย่กูอยากเล่นอยากเป็นโคนันอยากเป็นอยากอยากเป็นโคนันวะ
เออเราเป็นนักโคนันกันดีกว่า
ไปดีไหนอะ
ไปดีกว่าอะไรเล่นยังไงอ่ะจริงๆเราไม่ต้องบอกก็ได้นะว่าเป็นแบบผีดูจากขนาดนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะเออนี่สอง player เฮ้ยผู้สาวผู้สาวยืนงง
ผู้สาวเล่นด้วยบอ
ผู้สาวอะโอ้ยแต่งหน้าอย่างเงี้ยผู้สาวเฮ้ยผลักผลักดิผลักเอ้ยผลักดิ
ผู้สาว ไปดิ ผลักไปดิ
<laughs> เอ้ยไม่เล่นไม่เล่นก็ต้องเล่นเอ้ย
ไม่เล่นก็ต้องเล่น
<laughs> ไม่เล่นก็
ไปเล่น
ผู้สาวเอ้ย
ไปเล่น
ไปเล่นกันไปเล่นกันเอ้ยผู้สาวนี่
นี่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 
สาวนี่อ้าว
อ่ะอ่ะ
ผู้สาว <laughs> ผู้สาวมาจากเมืองเวทมนต์ <laughs> เอาล่ะกรุณาใส่หูฟังกราฟิกนั้นสูงมาก
โอเค ต้องจำเป็นตั้งค่ากราฟิกให้สูงนะคำเตือนนี่เป็นเกมที่น่ากลัวซึ่งอาจจะทำให้เกิดความวิตกกังวลหรือว่าการหยุดชะงักเพราะเกมมี
เออ
jump scare หรือเสียงเอฟเฟกต์แสงสีเสียงใครที่มีโรคเรื้อรังโปรดระวังแพ้ละ
โอ้ <laughs> โอ้ย รู้สึกเหมือนกำลังจะตายเลยเอาเลยเหรอตรงนี้เลย
มึงเปิดเพลงปะ
ไม่ได้เปิด
มึงไม่เปิดเสียงอะเปิดนิดหน่อยดิ
ก็ได้ก็ได้ โอ้ย
มันเหมือนละครแบบละครดึกดำบรรพ์อะไม่ใช่ละครดึกดำบรรพ์ละครยุคเก่าอะ
อ๋อแล้ว ไอชาลีชบินเอ้ยเคยเคยดูเปล่า
เออเออเชลิชปินอะ
Make in John John Cap เฮ้ยเชี่ยอลังการมากเลยว่ะมีฟิล์มด้วย
เฮ้ยเหมือนนั่ง นั่งดูหนังเหรอเฮ้ยมีสไปเดอร์แมนด้วย
เออนั่งดูหนัง <laughs> สไปเดอร์แมน
กูเห็นแวบๆ
เดดพูลป่ะ มันเดดพูล
สไปเดอร์แมนนะ มีอะไรไม่รู้
เอ้ยอลังการจังเลย้วะฟิล์มเลื่อนไปตรงรถด้วย
โอ และเราก็เลื่อนมาในเรื่องเรื่องเรื่องนี้
เฮ้ย เรื่องนี้อุ้ยขับรถด้วยป่ะเราจะขับไปไหนกันวะ
เชี่ย มึงไม่ดูสไปเดอร์แมนเมื่อกี้เอาเอารถชน
เอาเอารถกระตกรถกระตกโอ้โหรถกระตก
เหมือนรถกูจะชนเลยนะ
<laughs> รถกระตก เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมเทปมันเทปอย่างงี้วะ เฮ้ยกูว่าไม่ดี
เออ
Working as a detective is not easy.
ทำงาน เป็นนักสืบไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะลอง
ทำงานนักสืบ
ดูสิ
Let's see what we've got today.
วันนี้เราจะเจออะไรอ่ะ
วันนี้เราจะมีอะไรอ่ะโอเค
Dear Detective,
มึงอ่านเลย
เดวิดเหรอ
yesterday we received a report from David Johnson,
เมื่อวานนั้นเราได้รับจดหมายมาจากเดวิดจอห์นสัน
the dad of a friend.
เอ่อพ่อของเขาอะนะ
David informed us that his
อืม
เขาเป็นพ่อของครอบครัว
daughter and wife were both found missing when he got home from work.
นี้เดวิด เอออ่านไม่ออก ละ <laughs> เดวิดได้ข้อมูลว่าเรานั้นเป็นลูก
เดวิดเป็น
There were, however,
มีภรรยาแล้วก็เกิด
blood stains on the
ลูก
เออเกิด ลูก
แล้วลูกเขาก็หายตัวไปเห
living room floor
รอ
and along the hallway on the second floor
ใช่หายตัวไป แล้ว
บ้านเกิด
from Detective Center.
แล้วก็เออบัตรบัตรสเตนนี่คืออะไร
ไม่แน่ใจว่ะ
ไม่รู้ว่ะอ่านไม่ออก เอาเป็นว่าเขาทำงานแล้วเออลูกหายตัวไประหว่างที่เขากลับมาจากงาน
ก็คือมันหายตัวไปอ่ะ อืม
เอ้ย
My mission today won't be
มึงเปิดไฟเลี้ยวเลยนะขนาดนั้นนะ
ฉันหวังว่าภารกิจของวันนี้จะไม่
I hope everything will go smoothly.
ยาก
ใช่
และฉันหวังว่าทุกอย่างจะราบรื่น
ก็ แค่รถกูก็ไม่น่าราบรื่นแล้วปะ
เออทางแม่งตะกุกตะกักจิ๊บเป่งเลย
เออ ปุ๊บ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  เอาละกุญแจเปิดประตูได้ทั้งหมดเหรอกุญแจสามารถเปิดประตูได้ทั้งหมดเลยมันบอกไอ้
และอย่าลืมห้ามปิดเสียงนะ
ห้ามปิดเสียง
เสียงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
<laughs> กูปิดเลย
อุ้ยตกใจหน้ามึงเนี่ย
<laughs> กูต้องตกใจหรือเปล่า ไอ้กูปิดเสียงเลยได้ปะ
ปิดเต็มเชี่ยเลยเฮ้ยดูรถนี่ก่อนปะ
เฮ้ยไหนดูดิเฮ้ยเราเรายับ
รถเก่าๆอ่ะ
<laughs> เรารับบทเป็นยอดนักสืบ
เออนะครับคุณนักสืบ
เอาละนักสืบ นักสืบพีทและนักสืบ
คุณคุณว่ายังไงครับคดีนี้
คุณเรียกผมว่านักสืบพีท
ใช่เลย
ผมจะเรียกคุณว่านักสืบเบนเอาไอ้สัตว์
ไอ้พีท <laughs> โอเคนักสืบพีท
<laughs> อะไร
เราดูที่บ่อน้ำก่อนไหมบ่อน้ำเนี่ยอาจจะมีอะไรที่น่าสงสัยนะ
ได้เลย ใช่ฉันว่าต้องมีแน่เลยบ่อน้ำเนี่ย
ฉัน
โอ้กูว่ามึงเนี่ยน่าสงสัยสุดแล้ว
<laughs> ไม่มีอะไรเข้าบ้านดีกว่า
<laughs> เข้าบ้านกันดีกว่า
สิ่งที่น่าสงสัยน่าอยู่ในบ้านครับนักสืบ
ได้เลยครับนักสืบเบ็ดกูติดอะไรอ่ะ
มันมันเข้าไง
ไอ้กูติดอะไรอ่ะอ๋อ
กูเข้าไง
ประตูนี้ปิดแสดงว่าเราต้องหาประตูอื่นเข้าสินะนี่ไง
นี่หรือเปล่า
I need a key to open this door.
I need to key to open store ใครพูดวะ
ต้องการ ต้องการกุญแจ
แล้วทำไมเราก็เป็นเสียงผู้หญิงวะ
มันเสียงภาคไงมันเป็นละครอ่ะเราดูละครอยู่ไง
โอ้ แต่ตัวละครกูเป็นผู้ชายนะโอ้ยมันเป็นยังไงอะน่าด่าสิ
ไปนะ ไปเลย
โอเคเราขอจบพัดแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะ
<laughs> ใจเย็นดิปีนหรือเปล่าต้องปีนเลยหรือเปล่า
ไปไหนอะเอ้ยแต่ข้างไฟข้างบนเปิดเหรอ
เออไปไงอ่ะประตูล็อกนี่เปล่านี่
กูต้องหาคีย์ป่ะเอ้ยคีย์
กุญแจนี่
เฮ้ย
ใครจะมาห้อยนี่วะ
เอ้ย เออไอ้บ้าป่ะบ้าบอเหมือนเหมือนแบบว่าเอ้ยมึงหาไม่เจอแน่นอนกูแขวนไว้ในตรงนี้ดีกว่า
ไปไปเปิด เปิดดิประตูบานโคตรใหญ่เลย มึงเปิดดีๆดิ
ก็เปิดแล้วนี่ไง
คลิกหรือเปล่ามีกุญแจปะ
<laughs> เอ้ยเปิดแล้วเปิดแล้ว <laughs> ไปแล้วครับเชิญนักสืบเบนเข้าก่อนเลย
มึงเชื่อกูไหมว่าถ้าเข้าไปปุ๊บประตูปิด
ไม่เชื่อว่ะลองไหม
โอเค อ้าวไม่ปิดวะเฮ้ยมึงเป็นเกมผีไม่ได้นะประตูไม่ปิดเนี่ย
<laughs> เอ้ยไม่ใช่เกมผีแล้วล่ะเอออ่ะอ่ะ
เออ โอเค
ชิบหายละ
กูไม่น่าพูดเลยกูไม่น่าพูดเลยไปก็ออกไป
<laughs> เฮ้ย
เข้าสู่หนังเกมผีเลยวะ
เอาละสูตรเกมผีต้นตำรับอืม
โอเคแล้วจะมีตัวอะไรพุ่งออกมาไม่มีวะ
โอ้ยรู้สึกไม่ดีเลยไม่ชอบบ้านอย่างนี้เลยอ่ะพูดจริงนะ
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวเอาหน้ามาใกล้กู
ประตูล็อก
ได้เลยเอ้ยกุญแจไม่เปิดกุญแจหายไปแล้ว
อ่าไปด้านนี้ครับ
อ่าเฮียแล้ว
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ
เฮ้ยทำไมผ้าม่านมันเลื่อนลงมาวะ
อะไรเออ
อ๋อลมลมอ๋อ
เหตุการณ์นี้จะต้องตกตกไหม
ใช่ไหมลมใช่ไหม
เหตุการณ์นี้ตกไหม
เหตุการณ์นี้ไม่ตกหรอกโอ้ยคิดมากนะเฮ้ย
ล้มล้ม เฮ้ยนี่เปิดได้เฮ้ยดูนี่ก่อนไหม
เฮียทำไมมันหลอนจังวะ
เอาละครับผมได้เบาะแสแล้วครับคุณนักสืบพีทผมว่าบ้านหลังนี้ต้องมีคดีฆาตกรรมแน่นอนเพราะเลือดเต็มเลย
ไหน โอ้เลือดเต็มที่นอนเลยครับตอนนี้
เลือดเกิดจากตรงนี่ตรงหน้าทีวีและเลือดได้ลากเข้าไปในนี่
โอ้ยเฮ้ย
ใช่ไหม
เฮียเออเฮ้ยข้างหลังเหมือนมีโลหะ
ใช่ข้างหลังเหมือนมีทางเข้าแต่ว่าเราเข้าไม่ได้ผลักไป
ว้าว เก่งมากครับคุณเก่งมากครับนักสืบเบ็ด
สุดยอดจริงๆไปไงต่อ
ไม่เราเราต้องหาวิธีการเปิดประตูนี้ให้ได้แต่อันนี้เก็บได้ด้วยนะมึงดูดิ
เออนี่เก็บได้อะ
เก็บได้
เก็บปะ
เฮ้ยแล้วเก็บได้หมดด้วยเหรอ
เหมือนจะเป็นชิ้นส่วนบางอย่างนะ
โอ้ผมว่าต้องมีอะไรแน่เลยครับ
เอ้าเก็บ เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะบอกนะว่าเฮียตกใจ
เอ้ยเข้าไม่ได้เหรอ ไม่ได้ตกใจกูทำไมอะกูก็มาเพราะเอ้ยอ๋อตกใจจริงด้วยสิ กูเข้าใจแล้ว
ไอ้เธอ
ไอ้เหี้ยหน้ายังใหญ่อะ
เปิดประตู
เฮ้ยมีชั้นสองว่ะแต่แต่อย่าเพิ่งไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณนักสืบมันมันกลับมาแล้วเราเรียงในนี้เปล่า
เออว่ะผมว่าเรียงอันนี้ก็ได้นะเข้าไป
มันต้องเป็นคำว่าอะไรสักอย่างอะลอลิงเอส
อะไรอ่ะเอ้ยผมว่ามันเราต้องหาแบบหาคำ
โอ้ต้องหาคำทำตอบก่อนใช่ไหม
ใช่แล้วผมต้องหาคำตอบก่อนนะ
เออ เอ้ยเข้าประตูนี้ก่อนไหมประตูที่เราเปิดครั้งแรกอะ
โอ้ยเชี่ยหน้ามึงตกใจมากเลยไปห้องน้ำไปเดี๋ยว
ห้องน้ำห้องน้ำรู้สึกว่ายังจะไม่มีอะไรน่าสงสัยนะผมว่า
เอ้ย ลิ้นชักเปิดได้ ใช่แล้ว ไม่น่าไม่
เฮ้ยแต่ข้างบนนั้นมีอะไรน่าสงสัยวะ
เฮ้ยนี่
เฮ้ย
washroom living room living room living room
เฮ้ยอะไรอะ ห้อง
ห้องซัก
น้ำนั่งเล่น
เออ
อะไรอะ
อุ้ยเก็บได้ด้วยเหรอนะ
เก็บไปแล้ว ห้องน้ำห้องนั่งเล่นห้องนั่งเล่นคืออะไร
<laughs> แปลว่าเราต้องไปห้องน้ำแล้วก็ห้องนั่งเล่นห้องนั่งเล่นห้องนั่งเล่นเรายังไม่รู้ตอนนี้ผมว่าคุณน่าจะไขคดีได้นะเอาละมีเหมือนเอ้ยการทำข้อสอบด้วย
ไม่รู้อะ ไม่มีอะไรครับคุณนักสืบพีทตามมาอันนี้คือห้องครัวผมว่าห้องครัวน่าจะมีอะไรน่าสงสัยนะเอาละห้องครัวมีอะไร
เอ้ยได้เลย เอ้ยตู้เย็นเปิดได้ด้วย
เฮ้ยนี่ไงอะไรไม่รู้สรหัสสี่ตัว
โอ้ เฮียตู้ตรงนี้ enter direct C code ว้าว
ว้าย
เฮ้ยเฮียอะไร
แมงมุมเกาะกู
<laughs> ตกใจหมด
แล้วกูทำไมต้องโดน
<laughs> เฮ้ยกูได้กุญแจแล้ว
ได้กุญแจอะไรมา
ไม่รู้เหมือนกันกุญแจกุญแจเก็บของ
แจนี้ปะ เปิดดิ
ห้องเก็บของได้เหรอ ไม่ใช่อันนี้ห้องเก็บของนะ
ไม่ใช่หรอ
เฮ้ยแสดงว่ามันต้องมีเหตุการณ์ไล่กันเกิดขึ้นแน่นอนเลยมึงว่าไหม
เอ้ยอย่าพูดดิ
ว่าไหมอ่ะ
ห้องเก็บของเฮ้ยนี่ไงชั้นบน
เออ เอ้ยชั้นบนเนาะแต่มี
เฮ้ยแต่ก่อนมีชั้นบนมีตรงนี้ป่ะ
แต่มีชั้นล่างด้วยนะโอ้ยอย่าบาย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตกได้ยังไง
เฮ้ย
อันนี้กูเกิดไกล
เปิดดิ
<laughs> หน้ามึงน่ากลัวผี
เฮ้ยใครเตะเลย
<laughs>
เอามาโอ้
ออกไปเลยเฮ้ยอ๋อชิคเก้น
แบบพิมพ์ม่าน
โอ้ยเราอยู่ตรงนี้แสดงว่าเราไปที่ห้องหนึ่งห้องสองห้องสามเฮ้ย
อ๋อที่เขาบอกเมื่อกี้หรือเปล่าที่แบบห้องนั่งเล่นห้องน้ำห้องน้ำอะไรไม่รู้สักอย่างเมื่อกี้
นี่ไง chicken ห้องนั่งเล่นห้องน้ำแล้วไหนคือห้องนั่งเล่น
ห้องนั่งเล่นก็คือเออว่ะ
อ๋อ chicken ก็คือห้องที่หนึ่งห้อง living ก็คือห้องที่สองห้องชักก็คือห้องที่สามห้องน้ำแต่มันบอก
คืออะไร
นั่นน่ะสิก็คืออะไรอ่ะ
<laughs> คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรลองแกะดิ
เราค่อยไปหากันดีกว่านะเอาละเราขึ้นไปชั้นสองกันดีกว่า
ไม่ได้ กูไม่อยากขึ้นเลยชั้นสอง
โอ้โหไม่มีอะไรหรอกเรามาหาคนหายนะเว้ย เรามาหาคน <laughs>
<laughs> โชคดีนักสืบพีท
เอ้ยมากับผมดิแล้วก็โอ้ยประตูล็อกว่ะชิบหายละ
ก็มึงมีกุญแจไม่ใช่เหรอ
มันดูเจหายไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเรา เฮ้ยดอนดอนอะไรอ่ะ
ต้องลงไปปะ
เหี้ยละกูไม่มองกูไม่มองชอบรักเธอเพียง
เฮ้ยเดี๋ยวนะกูได้เศษชิ้นส่วนรูปมาว่ะ
ไหน
เนี่ย
ได้รูปอะไรมา
มันเป็นรูปเหมือนผู้หญิงอะที่
<laughs>
มึงเห็นปะ
ไม่เห็นไหนขอดูดิ
มันเป็นแบบผู้หญิงที่ ถ่ายรูปกับบ้านหลังนี้แหละ
ผู้หญิง อ๋อ
แทบจะไม่เห็นอะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันมีชิ้นส่วนอะไรให้ให้ให้เติมปะ
เฮ้ยนี่ปะมึงดูดิ
นะ
เนี่ย
เออว่ะ
เฮ้ยออกไปดูข้างนอกปะแบบออกไปดูตรงตรงตรงแบบว่าที่ที่เหมือนกับตรงนี้ปะข้างนอกบ้านอะ
มึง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 อย่าลืมนะว่าประตูมันล็อกไปแล้วอะ <laughs> ดูเชี่ยอะไรล่ะครับ
เออว่ะ เออแล้วเราต้องยังไงอ่ะ
แต่มันให้คำใบ้ห้องน้ำห้องนั่งเล่นห้องเล่น
เออเนี่ยวัสดุ
ห้องน้ำห้องนั่งเล่นห้องเล่นคืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีกี่อันเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยกูรู้แล้ว
อะไร
ไอ ห้องน้ำอ่ะไอห้องนั่งเล่นอ่ะเลขสองใช่ป่ะห้องน้ำคือเลขสามแสดงว่าโค้ดที่สี่ตรงนั้นน่ะ อาจจะเป็น
เออ
สามสองสองสอง นะสาม สองสองสอง เอ้ยเชี่ย
เฮ้ย เฮ้ยอัจฉริยะจริงๆครับโอ้โห
อัจฉริยะว่ะโอ้บอกแล้วผมเป็นนักสืบ
ดีนะครับที่คุณเป็นหัวหน้านักสืบของผม
ใช่แล้ว
คุณมั่วได้สุดยอดจริงๆ
<laughs> หมด
<laughs> อ่าตั้งใจเหรอ
โอ้ยนั่งคิดมาอย่างดี
อ๋อนึกว่ามั่ว
ไอ้บ้าเออ โอ้ย
กุญแจอะไรอ่ะ
กุญแจ ห้องข้างบนเลยล่ะ
แต่ดี
<laughs> รู้สึกไม่ดีเลยครับผมรู้สึกว่าผมกำลังจะตายถึงไม่ช้า
เอ้ยอย่าพูดดิ
ทำไมมันเปิดไม่ได้วะเฮ้ย มันไขรอบเดียวไม่เคยจะได้เลย <laughs> โอเคได้ละเฮ้ยเหี้ยตกใจหมด
ไม่มีอะไร
โอ้
เปิดดิ
เชี่ยเปิดไม่ได้ครับ เอาแล้วไม่มีเอ้ยเฮียเฮีย
กูว่าต้องมีตัวอะไรผ่านเฮ้ย อ้า มึงโดนไหมอ่ะ
<laughs>
มึงโดนไหมอ่ะ
เต็มสองตาเลยครับผม ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยขำแห้งเลย
ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยมันเป็นฆาตกรจริงปะเนี่ยเอ้ยเราเป็นนักสืบนะเว้ย
ยังไม่ กูยังไม่ได้ทำเชี่ยอะไรเลยครับกูโดนแดกแล้ว
ไอ้กู เมื่อกี้กูหันหนีไม่ทันด้วย
เฮ้ยรู้สึกว่ารูปเขาหายไปแล้ววะเหลือแค่สองอ๋อนี่น่าจะเป็นห้อง
เฮ้ย อ๋อ
ผัวเมียภรรยาหรือเปล่า
จับมือกันด้วยใช่ไหมจากการสันนิษฐานแล้วผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นอลิซาเบธอันนี้คืออเล็กซ์เขาเป็นสามีภรรยากันไม่รู้กูมั่ว
มึงรู้ชื่อเขาได้ไง ก็นึกว่ามีหลักการ ไปดีกว่าเฮ้ยมันมีห้องข้างบนนี้ปะ
เฮ้ยเดี๋ยวมึง เดี๋ยวเข้านักสืบมีห้องนี้ด้วย
กูว่าอย่าขึ้นไปด้วยเอาเอาห้องข้างล่างก่อนดีกว่าอุ้ยนี่เปิดได้ครับ
เปิดได้ด้วยเหรอ โอเค เปิดไม่ได้
น่าจะต้องเอาอะไรมาไขน็อตตรงนี้สักตัวหนึ่ง
ได้ละเอ้ยเราเข้าไปขึ้น
เอาข้างนอกก่อน
ชั้นบน
ข้างนอกก่อนดีกว่าเอา
โอเค
เอาแต่ละชั้นก่อน
ได้เลย โอ้
<laughs> บางทีก็อยากขึ้นข้างบนนะ
โอ้ชั้นบนไหม
อ่ะตรงนี้ก่อนดี
โอ้โหเปิดได้ด้วย
เอ บี ไอ โอไปดับ
ฟึบฟึบ
ไม่มีอะไร
ไปห้องเปียโน
โอ้ยน่าจะเป็นห้องลูกลูกสาวเขาอะดูได้รางวัลด้วย
อ๋อเออลูกสาวเขาเล่นเปียโนด้วยโอเค
โอ้โน้ตหาย
ใช่มีโน้ตเพลงหายไปเราต้องหา
เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ชิ้นส่วนรูปของเขาเนี่ย
แล้วกูสะอึกเนี่ย
มึงจะสะอึกทุก <laughs> สะอึกทุกเกมไม่ได้เลย
สะอึกเยอะไอ้นั้นรูปบ้านเหรออันนั้นได้รูปอะไรมานะช่วยให้ผมดูหน่อยสิครับ
รูปมันเป็นรูปส่วนข้างล่างของ
อ๋อ
เออ
โอ้ข้างล่าง
ใช่แหละมันเป็นรูปต่อกัน
ก็ก็รู้เรื่องอยู่ มือมึงบัง เอาละเราไปประตูนี้เปิดไม่ได้โอ้ยมันมีเขียนว่าอะไรด้วยอ่ะ
ล็อก นะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เสียงอะไรวะ
เสียงอะไรวะ เขาบอกว่าอย่าแตะปะ
ดอนดอนฮะ
อย่า อย่ามองตามตามันบอกเงี้ย
อย่ามอง อันอันนี้อย่าแตะอย่ามองตามตาคืออะไรวะ Don't stare at eye อย่ามองตา
มึง มันมันเชื่อได้เหรอลองไหม
เอ้ยเอาลองไหม
<laughs> เขาก็เตือนอยู่ปะ
เออ เอ้ยไม่เราเราไม่นะเรา
อย่าจ้องมองที่ตามันหมายความว่ายังไง
มันหมายความว่าอย่างนั่นน่ะสิอย่ามองที่ตาเหรอกูไม่กล้าหันหลังเลยอะ
นั่นน่ะดิ
ได้กุญแจอะไรมาได้
เฮ้ยไม่หยิบเลยมา
ได้กุญแจชาลีเบดรูมมาห้องของชาลีอ๋อเขาชื่อชาลี
โอเค กูไม่ต้องเดิน
แล้ว <laughs> แล้วมาอยู่อะไรบนหัวกูเนี่ย
อุ้ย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 
อุ้ยเชียละ
อุ้ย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 ห้องอะไร
เอาละตอนนี้เบาะแสที่ผมได้มาก็คืออุ้ยห้องน้ำ
ไอ้มึงลองเข้าไปดิมึงลองเข้าไปดูดิ
ไปด้วยกันได้ไหมอ่ะจะแตะแตะแตะได้ไหมอ่ะแตะได้ไหมอ่ะ
เอามึงเข้ามาก่อนดิมึงเป็นตากล้องอ่ะ อย่า สรรหานะมึงเออเอ้ามีอะไรไม่รู้
อะไร
เนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยดีนะมึงไปซน
เอ้ยได้โน้ตเอ้ยได้โน้ตเพลงมา
น้องเพลงเหรอ
เออเป็นโน้ตเพลงแบบว่ารหัสตามโน้ตเพลงอ่ะ
โอเคงั้นแสดงว่าต้องไปหาชิ้นส่วนมาก่อนแล้วก็ค่อยแกะโน้ตเพลงดิ
ใช่เราต้องแกะเลขโอเค
ไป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  เนี่ยเปิดได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยมาห้องน้ำก่อน
ตรงนั้นเปิดไม่ได้
โอ้ยกล้อง
เฮ้ยมึงได้ยินเสียงเอ็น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 ปะ
ไม่ได้ยิน
ข้างในเนี่ย
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินอ่ะถ้ามึงไม่ได้ยินมึงก็เข้าไปปะ
ไม่เอาไม่ได้ยินก็เข้าไปสิก็เป็นตากล้อง <laughs> มาเลยไม่มีกล้องไม่มี
อ้าวไม่มีอะไรเนี่ย
ไม่มีอะไรเออโถคิดมากโถ
นี่ไงชิ้นส่วนกูเก็บเองพวกชิ้นส่วนเนี่ย
ว้าว ได้เลย
มึงเปิดมาชนทำไมล่ะแล้วกูยังไม่ได้เก็บอะนะ
<laughs>
<laughs> กูจะได้เก็บไหมล่ะวันอะโอเคไป
โอเคได้อะไรมา
ชิ้นส่วนของรูปรูปภาพนั่นแหละเขาถ่ายหน้าแถวแถวหน้าบ้านอะเหมือนเดิม
เอาละเราไปกันดีกว่าละตอนออกนะจะไม่มีอะไรนะ
มึงต้องเปิดสักห้องหรือเปล่าว่าได้กุญแจมา
ในห้องนี้ป่ะห้องนี้ห้องนี้เออ
ไม่แน่ใจวะเปิดเลย
มันเปิดทีเดียวไม่เคยจะได้
สรุปใช่ปะเนี่ย
มันน่าจะห้องนี้
กูไม่ใช่อ่ะ
เชี่ยตกใจหมดเลย แล้วกูจะรู้ได้ไงว่าห้องไหนคือห้องชาลี
ใช่หรือห้องห้องนี้เปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยใช่ละห้องนี้
โอ้ ยโอ้ยโอ้โห
อะไรครับนักสืบผมว่าคุณเก่งที่สุดแล้ว
โอ้ หันหลังเลย <laughs> หันหลังเลย
อุ้ย
อะไร
ตุ๊กตามึงไปไหนอะ <laughs> ตุ๊กตาเฉยเฮ้ยมีชิ้นส่วนลูกให้ดูกันอ๋อนี่โซนโซนหลังคาบ้าน
<laughs> เดี๋ยวกันนะกัน มาไหนอ๋อนี่โซนหลังคาบ้าน
เออเดี๋ยวกูหยิบเองได้สี่อันละตอนนี้ชิ้นส่วน
อ่า เอ้ยแล้วโอ้ยนี่ไงรูปนี่ไง ไอ้เด็กเด็กโชว์ตัว
ไหน
J J A C ไม่มีไดอารี่ด้วยไดอารี่ชาลีนี่ไงเฮ้ยเด็กเขาชื่อชาลีเหรอชาไล
ก็ใช่ไง
ชาชาชาไอชา
ไหนดูดิ สวัสดีฉันเป็นแคสแคเลียน
แคเรียนแคเรียนเหรอแคเรียน
แคลิ แคแคเลน
เอาไม่ใช่ชาลีเหรอ
แคเลนวะงานทีละฉันเป็นเด็กผู้หญิงอายุหกปี
คาเรียนเอาเหรอ ชา แคเรียน
ฉันรักการเล่นเปียโนฉันอาศัยอยู่ในชนบทและสนุกกับมันมากแม่ของฉันบังคับให้ฉันเริ่มเขียนไดอารี่เพื่อปรับปรุงภาษาของฉันแต่เออฉันต้องทำมันเหรอฉันไม่อยากทำมันเลย
แสดงว่าเด็กคนนี้รักที่จะออกไปเล่นข้างนอกใช่ไหม
พ่อกับแม่ของฉันตายและเมื่อฉันกลับมาจากโรงเรียนฉันตื่นขึ้นมา นั่นแหละ
ข้ามหน้าหรือเปล่า
อ่าใช่ตรงนั้นมันเป็นภาษาอังกฤษอะมันยาวเกินมันเหมือนกับ
อ๋อแม่ของฉันแม่ของฉันคือภรรยาอยู่ในบ้านพ่อของฉันนั้นออกไปทำงานแต่ฉันไม่รู้เลยว่างานที่เขาทำอ่ะฉันคิดว่าเขาเป็นคนแบบเขาที่ว่าพ่อทำความทำแบบว่าทำอาชีพทำความสะอาดเขาแบบว่าเขาได้กลิ่นแบบมีกลิ่นแปลกๆที่เสื้อติดมาตลอดเลยโอ้ฉันกำลังเขียนถึงวันนี้เพราะว่าฉันอยากไปโรงเรียนฉันอยากเล่นเปียโนแล้วพ่อแม่ของฉันน่ะโคตรที่จะภูมิใจเลยอ่ะสำหรับฉัน
อืม ให้รางวัลเลยให้รางวัลปะเป็นรถไฟ
อืม ใช่แล้วก็เป็นของเล่นรถไฟเฮ้ย
ของเล่นรถไฟ
ก่อนนะมันบอกว่าพ่อพ่อทำงานมาแล้วก็เหมือนกลิ่นแบบว่ากลิ่นอะไรติดเสื้อมาตลอดเลยเพราะมันคิดว่าพ่อใช่มันเป็นคนเพราะมันคิดว่าพ่อมันทำงานความสะอาดเพราะมีกลิ่นเหม็นๆติดเสื้อตลอดเลยเฮ้ยจะบอกนะว่า
กินเหม็นๆนะนะ พ่อเป็นฆาตกรเหรอ
อุ้ยเป็นไปได้นะ ผมว่าเอาละวันนี้สิบขวบแล้ว
เออ
birthday แม่แม่ของฉันทำขนมเค้กไว้ให้นะแล้วก็ฉันได้ของเล่นด้วยเป็นบาร์บี้สองตัวจากพ่อของฉันพ่อของฉันนั้นเออยิ้มยิ้มแปลกๆแต่ก็เขาก็ให้ของเล่นฉันมาเล่นด้วยโอเคเขานั้นก็แบบโทรศัพท์โทรศัพท์ใช่ไหมอืม
อืม
call กับเพื่อนอืมฉันก็แบบว่าต้องการที่อยากได้โทรศัพท์มากเลยต้องการเล่นนะแล้วฉันก็บอกเขาว่าฉันจะ tell me
ไปหาเพื่อน ประมาณ ว่า ถ้าครบรอบอ่าสิบสามขวบของเขาอ่ะ
อ๋อ ถ้า
ฉันขอเป็นโทรศัพท์ได้ไหมอารมณ์ประมาณปะ
อ๋อพวกเขาบอกฉันพวกเขาจะให้ฉันเมื่อตอนสิบสามขวบเอาละ
ถ้าครบรอบ แล้วก็ไดอารี่ต่อไป
คืนสุดท้ายนี้ฉันฝันร้ายมากฉันพบว่าพ่อแม่ของฉันตายอ่าฮะแล้วก็กลับไปโรงเรียนฉันก็ตื่นขึ้นตอนนี้ฉันกลับมาจากโรงเรียน
ก็นั่นแหละ อืม แล้วฉัน อืมก็คือฝันร้ายว่าพ่อแม่ตายเมื่อตอนกลับมาจากโรงเรียนแล้วก็ตื่นขึ้นแล้วก็หมดแล้วไดอารี่
ว้าว เอาละตอนนี้ โอ้แสดงว่าเราอาจจะไม่รู้นะว่าข้อเขา
แต่เท่าที่อ่านไดอารี่มาพ่อเขาแปลกๆ
If you'd like to make a call, please hang up and try again. If you need help, hang up and then dial your operator. If you'd like to make a call,
<laughs> เฮ้ย เฮีย
วางแล้วไม่มีสัญญาณ
ฮัลโหล
ข้างบนดีกว่าเหลือได้ข้างบนและทางข้างบนแหละ
อ่าเราเหลือทางข้างบนแล้วนะครับตอนนี้เราได้เบาะแสเพิ่มขึ้นมา
ใช่ <coughs> นิดหน่อย
เหมือนว่าพ่อเป็นนักทำความสะอาด
ไม่ใช่แค่ลูกเขาสันนิษฐานเฉยๆแต่แบบมันอะไรมีอะไรกลิ่นตุๆแปลกๆในเรื่องราวที่เกิดขึ้นโอ้นี่ไงของเล่นรถไฟเขาหรือเปล่า
กู กูหลบมุม เออเนี่ยของเล่นรถไฟที่ซื้อให้
อ๋อเหมือนต้องมีฐานปะนี่ฐานมันหายไปก้อนหนึ่งนี่ไงมีของเล่นรถไฟต้องมีฐานอีกหนึ่งตัว
เก่งมากเลยครับนักสืบ นักสืบไปด้วยเชี่ยตกใจมึงไงสัส <laughs> ไม่น่าไม่นะ
ว้าว มีอะไรไหมอ่ะ อุ้ยมีเลือดว่ะ
เฮ้ยรูปนี่ไงเอามาประกอบดิ
โอ้นี่ไงเอออ่าตรงนี้ต้องอยู่ตรงนี้นะตรงนี้ก็ต้องอยู่ข้างล่างนี่
เออเอามาประกอบ อ่าอ่านักสืบ เฮ้ยอันอันนั้นไม่ใช่
เอ้ย อ่าอันนี้ต้องอยู่ตรงนี้เอ้ย
เฮียอะไรกันนึงอ่ะ
ครบนี่ครบแล้วโอ้เอาเอาอะไรตก
เฮ้ย
มา
what the fuck โอ้มีข้างบนหัวด้วยโอ้ยกุญแจอะไรขอเก็บดิ
เชี่ยกุญแจวะ
กุญแจ เซเว่นเซเว่นเซิร์มคนชื่อเซเว่นพ่อมันเหรอแสดงว่า
หรอกุญแจห้องพ่อมันหรอ
ลูกมันชื่ออะไรนะคือรีปะ
เคเลน
เคเรนคือแคเรนพ่อของมันชื่อเซเว่น
แคแคเลน โอเค
โอเคครับอะไรนักสืบเราได้แล้วเราจะไปเปิดห้องก่อนไหมเปิดห้องก่อนไหม
ไปเออแต่มันมีทางขึ้นไปต่อ
ข้างล่างเฮ้ยเราไปเปิดห้องก่อนไหม
ไหนๆก็มาละเราขอขึ้นไปดูก่อนว่ามันมีอ๋อมันล็อก
คิดอะ นั่นไงกูว่าละ โอ้ยเปิดโอเคนะ
ไปเด้อ
ตอนลงคงไม่มีอะไรนะ
ไม่มีหรอกแต่ตอนเปิดประตูอะไม่แน่
ไม่ไม่
เฮ้ยเขายิ้มล้มอะ
จริงเอ้ยใช่เหรอ
ล้มแหละ
มันล้มอยู่แล้วไม่ใช่เหรอมันล้มอยู่แล้วไม่ใช่เหรอโอ้ยเหี้ย
ว้าย
ตกใจหมดเลย
โอ้โห กูเดินไปอีกนิดนึงโดนแต่หัวกูแล้วน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ยละ
มึงจำตู้ที่เราแอบได้ปะ
ได้ ได้ได้เต็มเลย
เอาเอาห้องนี้เอาห้องนี้เอาห้องนี้เปิดห้องนี้
เอ้ย
เปิดห้องนี้